ลูกทะเลาะกันบ่อยไม่รักกันพ่อแม่จะช่วยกันสานสัมพันธ์ได้อย่างไรนะคะส่วนมากที่หมอได้ยินเนี่ยถ้าเป็นครอบครัวที่พี่น้องนะคะเขาทะเลาะกันทั่วไปเนี่ยเราจะได้ยินว่าเนี่ยคุณหมอพี่น้องเขาก็ทะเลาะกันนะคะแต่เขาก็ยังรักกันทีนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่สัมผัสได้ว่าพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันถึงขั้นที่เรียกว่าไม่รักกันแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีสาเหตุค่ะทีนี้เราจะต้องหาสาเหตุแล้วก็ค่อยๆแก้ทีนี้สาเหตุมีอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งก็คือที่พบบ่อยๆก็คือ ลูกรู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยลำเอียงรักลูกไม่เท่ากันนะคะแล้วเขาก็จะตีกันบ่อยมากเหมือนหมั่นไส้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันแรกลำดับแรกสุดเลยก็คือพ่อแม่ต้องถามใจตัวเองก่อนเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้เหมือนกันที่พ่อแม่จะรักลูกไม่เท่ากันนะคะทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นจริงสมมุติพ่อแม่ถามตัวเองแล้วเรารักลูกคนนี้คนนี้เขาน่ารักเรารักลูกคนนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือมีสตินะคะยอมรับมีสติในการแสดงออกนะคะแล้วก็ ทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกเท่ากันที่สุดเท่าที่พ่อแม่จะทำได้นะคะแต่ถ้าไม่จริงเลยว่ายังไงมั่นใจรักลูกเท่ากันนะคะให้มองในมุมลูกให้ปรับมุมมองมามองในมุมลูกว่าเอ๊ะแล้วทำไมลูกถึงได้มองว่ารักไม่เท่ากันนะคะหลายๆบ้านสามารถถามลูกได้เลยว่าเนี่ยบางเด็กบางคนเขาบอกเลยว่าเนี่ยแม่รักน้องมากกว่าแม่รักพี่มากกว่าอะไรเงี้ยนะคะแม่สามารถที่จะถามลูกได้เลยว่าอ๋อเพราะอะไรหนูคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยนะคะใช้ทักษะการฟังเหมือนเดิมอย่าเพิ่งรีบชี้แจงอย่าเพิ่งรีบอธิบายนะคะว่าเขามองยังไงนะคะกรณีที่2ที่พบบ่อยเหมือนกันก็คือกรณีที่เด็กๆเล่นกันเองสมมุติเกิดว่า เป็นการ เรียกร้องความสนใจแบบหนึ่งนะคะเป็นเรียกร้องความสนใจโดยวิธีการทะเลาะกันอันเนี้ยมีก็คือสมมติพ่อแม่ทำงานขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้สนใจลูกปรากฏว่าลูกก็เล่นกันดีๆพ่อแม่ก็จะไปอยู่ที่อื่นนะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกทะเลาะกันพ่อแม่จะต้องรีบเดินมาหา มาช่วยจัดการชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยเด็กบางทีชอบเหมือนกันถ้าเป็นลักษณะนี้คุณพ่อคุณแม่ให้เวลากับเด็กเยอะๆขึ้นนะคะทีนี้เมื่อเราแก้ที่สาเหตุแล้วการสานสัมพันธ์เนี่ยเราก็จะต้องมีเหตุการณ์ให้เด็กได้สานสัมพันธ์กันโดยทั่วไปเราจะมีกิจกรรมให้เด็กทำนะคะให้เขาทำเป็นทีมให้เขาช่วยเหลือกันทีนี้มันจะไม่เหมือนกับการที่เราปล่อยเด็กเล่นกันเองปล่อยเด็กเล่นกันเองเนี่ยมันไม่ใช่เราหากิจกรรมให้นะคะเราจะทำคล้ายๆกับที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมก็คือเราบอกว่าให้ทำอันนี้นะแล้วเราก็คอยอยู่ด้วยคอยไกด์คอยอะไรเงี้ยนะคะให้เขาช่วยกันเป็นทีมอย่างเงี้ยหากิจกรรมให้เขาเสร็จแล้วชมคนไหนทำได้ดีแบ่งปันกันเราชมอะไรเงี้ยนะคะให้กอดกันอะไรต่างๆนะคะอันนี้ช่วย อีกนิดนึงก็คือ สิ่งที่สำคัญเลยก็คืออย่าให้คนใดคนหนึ่งต้องเป็นฝ่ายยอมตลอดแบบนี้เด็กก็จะไม่ค่อยมีความสุขในการเล่นกันเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไปลองทำดูนะคะ